สวัสดีครับ อยู่กับผม พุทธิพงศ์แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Brawl Stars กันนะครับ โอเคไม่พูดทำเพลงเริ่มเลย โอเค แล้วโหมดที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือโหมดที่ผมต้องเก็บไอ้ลูกนี่เพื่อไป ใส่ในตู้นี้ เพื่อจะได้วิญญาณมาตีบ้านมัน โอเค ตีตู้ของมัน โอเค เออโอ้โหตาย โอเค ฝั่งเรานำนะ ดูเหมือนว่าฝั่งเราจะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าคุณโต้หายไปไหนนะ
กินน้ำส้วม อะไร
เนี่ยวันนี้เขาไม่ว่างเขาไม่มา ผมก็เลยต้องอัดคลิปคนเดียว ไม่ไป ผมก็ต้องมาอัดคลิปคนเดียว ซึ่ง ผมไม่ได้อัดคลิปไปหลายวันแล้ว ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันผมอาจจะ แบบเสียงผมอาจจะดูแหบๆหน่อยเพราะผมเป็นหวัดนะครับ ไม่เป็นไร เล่นไม่ได้ครับเสียงดัง กับระเบิด โอ้กับระเบิดผมตายเพราะกับระเบิด โอ้โหตายแน่ตายแน่ตายแน่มึง เฮ้ยไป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  โอ้เกือบตาย ผมจะนอนเฝ้าบ้านอยู่เลย ผมตาย เฮ้ยตอนนี้ ต้องเป็นของกู ต้องเป็นของกู เออตาย ทำไมแรงเหลือเกินเนี่ย อะไรเนี่ยโคตรไว เฮ้ยมันบ้านเขาจะแตกแล้ว ผมต้องรีบเก็บวิญญาณมาแล้วก็รีบ มา บ้านแม่ เฮ้ยกูจะตายก่อนไม่ กูผมตายแล้วซึ่งช่างมันละ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้แล้ว เพราะผมจะชนะแล้ว อย่าบ้านกูไม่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  บ้านกู ไม่ มาเปิดมาก็แพ้เลย
Get ready.
โอ้ผมขอเลือกเปลี่ยนตัวใหม่โอเคเอาเป็น แอดปีโป้ถ่ายคลิปคนเดียวอาจจะดูแปลกๆนะครับเพราะช่องส่วนใหญ่ผมจะถ่ายกับคุณโต้ซึ่งวันนี้คุณโต้ไม่ว่างโอเค โอ้โห จะชนะไหม น่าชนะโอเค เอ้ย ไม่ไหวแล้ว สู้ได้สู้ได้ขอสู้ได้ เป็นปีโม่ สู้เลย ใกล้ ไป เฮ้ยอย่าบ้า ติดเล่นเอาวีไปหน่อยติดเอา บ้านอะไรไม่ใช่บ้านนะครับเคยสู้แต่ผมเล่นเอาวีมากไปหน่อยนะครับขอโทษที โอ้ไม่ตาย โอ้ตีตั้งนานไม่ตายนะครับ แอดปีโม แตก แพ้ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เอาตัวถนัดสุดของผมเลยดาริว เริ่มเลย ศึกดึงวิญญาณ หวังว่าจะชนะนะครับ เสียง มา อยากมาตาย เฮ้ยทำไม เฮ้ยอย่า เก็บก่อน ทีนี้แหละ เขาได้ไง ไม่ตายว่ะ เอา มัวแต่ดูกูตาย โอเค ให้ศัตรูชาร์จลงแล้วก็พุ่งไป เลย อุ้ยบ้านเลย บ้านเลยโอ้โหบ้านมัน เพื่อให้บ้านมันเสียหายมากที่สุด แล้วผมก็จะชนะ แบบง่ายๆ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนโอเค โอเคได้ละ โอ้ผมยังไม่ได้เก็บเลย ไป เก็บมา นั่นแหละ แหละ ชนะ ต้องชนะขออย่าแบบเกมพลิกเถอะ ผมต้องชนะเพื่อได้ของรางวัล ผมแพ้มา2ตาละ ขอให้ผมชนะบ้างเถอะผมอยากชนะ โอ้ยอย่า โอ้ยไป เฮ้ย ไป ทีนี้แหละชนะ ชัยชนะ เฮ้ยกลับบ้านดีวะ เย้จะชนะแล้วเย้ นิดเดียวก็ชนะ เย้ผมชนะแล้วในที่สุดผมก็ชนะ โอเคชนะเรียบร้อยเราไปดูกันว่าของรางวัลที่เราจะได้เนี่ย จะได้อะไร อ่ะมาลุ้นภายใน3 2 1ธรรมดาบ๊ายบาย